พี่ไม่ไหววะ เจนันเกมมิ่งรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA เอ็ม ล้วนรับดึงนักเตะรับฝากขายราคาไม่แพงปลอดภัยแถมยังมีรับเติมเกม FIFA Mobile ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับพี่ครั้งหนึ่งกับพี่ดราก้อนบอลเองครับแฮ่มุกอะไร น้องชายวันนี้กิจกรรมอีก หนึ่งหมื่น บาทรัฐบาลไทย หลายๆคนถามว่าพี่คนรวยๆเขาเติมกิจนี้กันเขาไม่เสียดายหรอการ์ดโคตรเหี้ยเลยเติม หนึ่งหมื่น ได้บวกหกถึงบวกแปดผมต้องบอกตรงนี้เลยครับน้องชายมันเป็นความคิดเองคนเดียวที่บอกว่าเหี้ยจริงๆแล้วกาลีน่าไม่เคยหลอกแดกเงินพวกเรากิจกรรมทุกกิจกรรมมีความคุ้มในตัวมันหมดอยู่ที่มือเราเท่านั้นเองว่ามือเราจะขี้หรือมือเราจะคุ้มถูกไหมอ่ะถูกไหมผมเชื่อว่าทุกคนจะคอมเมนต์มาว่าใช่ครับพี่บอลอยู่ที่มือเราครับกิจกรรมของกาลีน่าดีทุกกิจที่หลังนะใครที่ด่ากาลีน่าพวกเองช่วยปกป้องด้วยว่ากิจกรรมดีทุกกิจทุยเฮียกูประชดไอ้สัตว์ดีก็เฮียแล้ว เย็ดกระเบื้อง มาครับน้องหนึ่งล้านแคส จัดไปน้องรัก จัดไปแม่งหนึ่งหมื่นบาทได้บวกหกถึงบวกแปดกูถามจริงเหอะเกิดเปิดออกมาบวกหกนี่กูช็อกนะ กูพูดเลย น้องรัก เหมือนเดิมน้อง เราเอาแค่รูปแบบแปดพอนะผมว่ารูปแบบแปดเนี่ยได้ลุ้นเพราะว่าล็อตแรกอะผมเติมเติมรูปแบบแปดรูปแบบสิบอะผมมองว่าไม่ต่างกันนะครับรูปแบบแปดเนี่ยยังได้ตัวเป็นแสนอยู่เลย นะครับได้ตัวพลังร้อยสิบแปดอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดมันมันจริงๆสองใบเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ดวงละวัดดวงจริงๆถ้าเกิดอยากได้ชัวร์ๆก็ใบนี้เนาะใบนี้ผมว่าการันตีหมื่นสองหมื่นอะชัวร์สองสามหมื่น เอ็ม อะไรเงี้ยได้แต่เกิดอยากลุ้นหลักหลักแสนอะต้องมานี้เนี่ยเหมือนถูกหวยอะเข้าใจปะน้องรักกดแม็กสองร้อยเลยคนรวยโหหกตัวเองเหรอ กดสองร้อยเดี๋ยวนี้หกตัวเองเหรอ เย็ดกระเบื้อง โอ้โหสามพันล้านน้อง เฮ้ยดีๆดีๆและกิจกรรมนี้นะผมบอกเลยข้อเสียมันคืออะไรรู้ป่ะเอฟเฟกต์แม่งไม่มีพอเอฟเฟกต์แม่งไม่มีเงินเราแม่งลดโคตรเร็วเลยนี่ สองพันสี่ร้อย แล้วนะ สองพันสี่ร้อย แล้วนะ โอ้โห โอเคหนึ่งตั๋ว ตั๋วหนึ่ง โอ้โหน้องดูดิ เฮียดูดิจะสี่พันแล้วยังไม่ครบแปดตั๋วเลยเนี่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 ยตอนนี้ทุกคนน่ะนักนักเลงคีย์บอร์ดของพี่เอ้ยไม่ใช่นักเลงคีย์บอร์ดน้องๆของพี่เริ่มคอมเมนต์แล้วเกลือเกลือไอควายมือเกลือน้องๆของพี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มนะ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 โหเมื่อกี้หมดไป สามพันแปดร้อย ได้แปดตั๋ว ผมลองกดทีละยี่แล้วกันลองกดทีละยี่หน่อย แนวน้องชายเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองกดทีละยี่แป๊บนึงไปครับสองตั๋ว ไม่ได้ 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 ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้เหี้ย ไม่ได้น้องโอเคสองตั๋วโอเคโอเคโอเคสองตั๋วสองตั๋วได้อยู่นะสองตั๋วได้อยู่ ไปครับหนึ่งตั๋วโอเค หกใบแล้วหกใบแล้ว อีกสอง โอ้โห โอ้โหน้อง โอ้โหลองกดสิบดูดิเฮีย มีคนบอกสิบได้ตั๋วเยอะอืมเยอะเนาะ เยอะไหมล่ะ ก็เยอะอยู่เฮ้ยมามามาอยู่หนึ่งมาอยู่หนึ่งโอเคมาอยู่หนึ่งน้องชายมาอยู่หนึ่ง มาอยู่หนึ่งมาอยู่หนึ่ง ไป อือ อ้าวเฮียกดผิดกดหนึ่งเฉย โอเค ขายอีกหนึ่ง น้องรัก กูขอบคุณว่ะ กูขอบคุณว่ะ ขอบคุณว่ะ โอเคโอเค แม่งเอ้ยมีแต่คนยุให้กดสองร้อย มีแต่คนยุให้กดสองร้อยมึงเติมไหมล่ะมึงเติมเองไหมล่ะน้องรักเฮ้ย โห สั่งเป็นเงินตัวเองเลยเฮ้ยลบเออล้อเล่นครับน้องชายเงินพี่หรือว่าเงินใครก็เหมือนเงินพวกเองแหละเองสั่งเป็นเงินตัวเองได้เลยน้องรักเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าดูคลิปกันตามสันดานไงน้องรักดีไหมเฮ้อหยอกครับน้องชายหยอกหยอกหยอกไม่เป็นไรไปกดไปกดโอ้โหเฮีย กดอีกตัวหนึ่ง อืมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งไม่น่าได้ละ อันนี้ไม่น่าได้ละผมว่าอาจจะได้แค่เจ็ด อาจจะได้แค่เจ็ด น้องชายคิดว่างั้นนะอืมมาครับใบที่ห้ามาครับน้องชาย อืม โอ้โหไม่น่าได้ว่ะ ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะน้อง ได้แค่สองใบ ได้แค่สองใบอย่างที่ผมบอกตอนแรกอ่ะ อย่างที่ผมบอกตอนแรกอ่ะน้องชายมือผมเกลือเอง เออเอาจริงกูไม่ใช่หรอกมึงดูเลยมึงดูเลยทำไมกูถึงด่ามือกูเกลือมึงดูนะมึงดูคอมเมนต์เลยก็ได้ไอสัตว์คนบางคนพอเวลากูชมว่าแบบกิจกรรมมันดีมือกูเกลือแม่งด่ากูหน้าหมาไอ้เหี้ยมึงดูคอมเมนต์พวกนี้อะ มึงดูคอมเมนต์นะ ไอสัตว์มึงดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะนะอ่ะมึงดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ ด่ากูเกลือทั้งนั้น เออเนี่ยติดขี้ด่ากูติดขี้บ้างด่ากูมือขี้สงสารเจ้าของไอดีบ้างนู่นนี่นั่นไอสัตว์พอกูแบบเปิดคลิปมาน้องกิจกรรมแม่งคุ้มนะเว้ยกาลิน่าไม่เคยหลอกเรามือกูเกลือเองเพราะฉะนั้นพวกเองเติมไปเถอะคุ้มแม่งหากูหน้ามาเดี๋ยวกูซัดมึงลองคิดดูพวกมึงย้อนแย้งกูจะเป็นไบโพล่าอะไรชิบหาย น้องชายเข้าใจป่ะ โอเคน้อง มา เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วกันว่ามันจะคุ้มไม่คุ้มไปไปดูกันในเกมครับผมมาครับทุกคนหลังจากที่ผมเปิดกิจกรรมหน้าเว็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งหมื่น บาทรัฐบาลไทยนะครับทุกคนครับ ก็ตามนั้นครับยังไงทุกคนก็ว่าผมเกลืออยู่แล้วผมขออยู่ฝั่งเดียวกับกาลีน่าเลยละกันผมไม่อยู่ฝั่งเดียวกับพวกคุณแล้ว ผมบอกเลยกาลีน่ากิจดีและผมจะยุให้ทุกคนเติมให้หมดผมจะยุให้ทุกคนเติมให้หมดให้กาลีน่ากินเงินพวกคุณให้หมดเพราะพวกคุณชอบด่ามือผมเกลือ กาลีน่าจงเจริญโอ้ยกูจะอ้วกว่ะกูต้องพูดคำนี้แล้วเหรอวะกูจะอ้วก จัดไปน้อง เงิน M เมื่อกี้เงิน M เดิมผมมีเท่าไหร่นะหมื่นหนึ่งมั้ง ผมจำไม่ได้ น่าจะมีหมื่นหนึ่ง จัดไป ก็มีหมื่นหนึ่ง ได้มาเป็นแสนหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่วะเก้าหมื่นโอ้แค่นี้คิดเลขไม่ออกเออจัดว่ะน้อง แค่นี้แม่งกูคิดเลขไม่ออก กูจะหลุด กาลีน่า forever จะรั่ว ไปครับน้อง อืม พี่บอลผมโดนน้ำพลอยทิ้ง น้ำพลอยเออปั๊บปั๊บปั๊บ
ปัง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 
กูก็เออเล่นกับพวกมึงนะ กระสุนมึงยาวไปไอ้แก่ จัดไปครับน้องหนึ่งชิ้นเย็ดเป็ดกูปังแล้วคอกูเคล็ดเลยเมื่อกี้ ทิมเบอร์ เอ่อใบนี้แล้วกัน ใบนี้น้องชาย ดาฟสามสิบ เก้าใบเลยไหม โรนโดหล่อมา โรนโดหล่อมาเมื่อกี้กูถามใครเก้าใบเลยไหมแล้วกูก็กดเก้าเฉย เหมือนเหมือนไม่รู้คุยกับใครอะคุยคนเดียวโอ้โหใครอะมาร์ติเนสโคตรแพงเลย มาร์ติเนสแพงกว่ามาเน่เหรอวะ อ๋อนักเตะแมนยูไง มันโหดโดยโดยโดยกำเนิดใครย้ายมาแมนยูก็แพงทั้งนั้นแหละ มันมันเก่งโดยกำเนิดครับน้องรักสองใบแม่งเลย สองใบแม่งเลยครับน้องชายยี่สิบสอง ที เอส มา เบนไม่สี่ร้อยล้าน มึงไม่ควรเกิดเป็น icon น่ะมีคนพิมพ์ว่าปัญญาอ่อนดีชอบเดี๋ยวเดี๋ยวกูซัดเฮ้ยกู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 ก็เล่นตามน้ำพวกมึงด่ากูปัญญาอ่อนไอ้เวน ไอ้ปากนรก ไปน้องโดหล่อ 21 ty อือหือ 21ty มัน limited เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูแค่เปิดการ์ดกากๆเนี้ยอยู่ๆมึงด่ากูมือขี้แล้วเหรอ การ์ดมันยังไม่ได้การ์ดดีเลยเฮ้ย เฮ้ยน้องการ์ดมันยังไม่ได้การ์ดดีเลยเฮ้ยมึงด่ากูมือขี้แล้ว มึงรีบไปเปล่าเฮ้ย ไอ้ปาวิทไม่รู้ไอ้ปาวิทไม่รู้อะไรเนี่ยมึงรีบไปเปล่าเอ้ยเดี๋ยวกูพูดชื่อใครบ้างเนี่ย เมนดี้ จะหลุด ไป โดอ้วน LN โดอ้วน LN มีคนบอก พี LN คือปีเลิฟนัน <laughs> กูไม่ถีบให้ก็บุญไล่คนที่พูดอ่ะ พี LN คือปีเลิฟนันอ่ะ งอก แป๊บนึงน้อง ผมไม่รู้ว่าแม่งต้องคัดหรือเปล่านะ น่าจะไม่ต้องคัดว่ะ น่าจะไม่ต้องคัดเฮ้ยแต่ร้อยเจ็ดก็ยังไม่เข้าเยอะแยะ ผมผมเรียงตาม stat นะผมไม่เรียงตามราคานะ เพราะว่าแรกๆราคาแม่งน่าจะยังแบบ ไม่ไม่ลงตัว นะครับไป จัดไปครับน้องชาย ขอเข้ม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 ตึงตึง โดอ้วนเมื่อกี้เห็นอยู่อุ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมเห็นจริงๆนะผมเห็นล้นๆ เฮ้ยคือจริงๆแล้วอะน้องบอกโดอ้วนมันก็ต้องมีไฟราคามันแพงแต่จริงๆตอนนี้มันเริ่มแรกๆราคามันยังไม่แพงคือเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนเงาอ่ะล้นๆเว้ยเห็นป่ะเมื่อกี้ใครเห็นมั่งมันเหมือนเงามาก่อนอ่ะแม่งล้นๆไอ้เหี้ย งง แก
ไม่มีหรอกโด้อ้วนมีแต่บอลอ้วนอะเอาไหมปัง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 บอลแตก
อ่ะปัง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณจะให้ผมเล่นเป็นเด็กปัญญาอ่อนเดี๋ยวเด็กเขาก็ไม่เคารพผมหรอก คุณเด็กดูคลิปเยอะ คุณให้เขาเคารพผมหน่อยคุณมาปังมาเปิงอะไร ไม่ต้องคันละมั้งผมว่า เออโดอ้วนไม่ถึงหมื่นเอ็มมันมันจะไม่เป็นไฟออกมามันจะเป็นภาพแบบเมื่อกี้แหละถ้าเกิดโล้นมานี่ใช่ทีละชิ้น ทีละชิ้นทีละชิ้น ขอทีละชิ้นไฟไม่มีเนาะการนี้ โดอ้วนไหมไม่ใช่ โอ้โหลูคี้ ไปใบหนึ่ง ขอใบหนึ่งขอใบหนึ่ง ใครวะเฮ้ยเห็นเงา เฮียสโค อีสัตว์ แม่งตัวดีๆมาหน่อยเฮ้ย ตัวดีๆมาหน่อยตัวดีๆมาหน่อยตัวดีๆมาหน่อย โอ้โหปีโล เฮ็ดกระเบื้อง เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อย โอ้ยูเซโอเคยูเซ ยูเซยูเซยูเซโอเคยูเซโอเคยูเซโอเค เออ ยูเซโอเค เชฟเชนโกโอเคเชฟเชนโกโอเคจริงป่ะ <laughs> กูโอเคไปก่อนกูบิ้วโอเคไปก่อน น้องชายกูบิ้วโอเคไปก่อนน้องรักกูบิ้วโอเคไป เออพวกมึงจะได้แบบ โอเคตามกูหน่อย ไอ้เหยินโอเคเหยินโอเคเหยินโอเค เออพี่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 เสื้อสีนี้อยู่ทีมอะไรอ่ะอืมยังไงโฆษณาโรนัลดินโญ่แต่ก่อนพวกมึงเกิดไม่ทันหรอก พวกมึงเกิดไม่ทันหรอกเพราะมึงยังไม่แก่กูอะไรอ่ะ ไม่กูเริ่มบ่นจนแบบจนน้องๆงงงั้นอ่ะพี่พูดอะไรอ่ะ พี่บอลเชฟเชนโก้ดีจริงสองเท้าจริงน้อง ไป จัดไปน้องรัก L Endo อ้วน โอ้โห icon ไหวเวนโหเช็ค เห็นหมวกแม่งมาแต่ไกลเลยว่ะ เฮ้ยน้องรักตอนนี้คือว่าเราเหลือการ์ด icon หนึ่งใบบวกแปดหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบบวกแปดห้าใบ icon หนึ่งใบ ได้บวกแปดน้อยมากเอาตรงๆเป็นกิจที่แบบแจกบวกแปดเป็นกิจที่แจกน้อยมากๆเอาเอาพูดตรงๆเลยนะแต่ก็นั่นแหละครับน้องชายกิจมันคุ้มอืมกูกักไว้ก่อนเดี๋ยวพวกมึงด่ากูจัดมาน้อง จัดมา โอ้โห ยึดแม่บักโจ้ แม่บักโจ้น้อง อ่าบ้านใครฝนตกอยู่บ้านผมนี่แหละมาครับน้องพี่ขอใบนี้ก่อนเลย พี่ขอใบนี้ก่อน เก้าสิบสี่บวกบวกห้าถึงบวกแปดน้องชาย ใบแรก กดที่เลขหนึ่ง ไปเลยครับน้องชาย แสนล้านมา แสนล้านมา โอ้โหไฟไม่มีเลย ไปอีกใบหนึ่ง ไปอีกได้ไหม น้องรักพี่ ไฟมายี่สิบเอ็ดยูเหรออังกฤษ โอ้โหโกว่ะใครวะโกแมนยู ดีเหรอ โอ้โหเจ็บด้วย คือตอนเนี้ยคือทำอะไรรู้วะพิมพ์ขอโทษเจ้าของอยู่ พิมพ์ขอโทษเจ้าของไอดีอยู่ที่กูจับโทรศัพท์เนี่ย ขอโทษไว้ก่อนเลย ไม่เป็นไรน้องเหลืออีกสามใบ ใบนี้ก่อน เก้าสิบแปดบวกแปดน้องรัก
ผิดเกลือกดหนึ่งมือที่กดสอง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 เยอะจะเงอะน้องๆ
สอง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 มึงดูใบนี้สองสองสอง ไฟมาแอล เอช โอ้ ซี เอ็ม ว่ะ อิตาลี ซี เอ็ม กัจจูเหรอกัจจูปีโล ไม่เป็นไรครับน้องชายอีกสองใบ ขอใบนี้ก่อนแล้วกัน คือถ้าเกิดโหน้อง แม่งเหี้ยจัดเลยวะ แม่งเหี้ยจัดเลยวะ พี่ไม่ไหววะ เมื่อกี้กูโชว์หน้าเต็มไปว่ากูเสียใจขนาดไหนไปครับน้อง ไปครับน้องมีคนพิมพ์ว่าหน้าใสจังใสจังแลนหรือเปล่า โอ้โหน้อง ไอ้เหี้ย ใบสุดท้ายแล้วว่ะน้อง คือเหี้ยมากมีคนบอกกี้ตกใจตีนขึ้นจอหน้ากูไม่ตีนนี่เวน ใบสุดท้ายแล้วมามาน้องมาพี่ขอพลังใจหน่อยขอพลังใจหน่อยใบสุดท้ายแล้วใบสุดท้ายแล้วไป ไฟมาครับน้องชายปีอะไรอ่ะ ซี บี เหี้ยตัวอะไรอ่ะ แอล แอล ประเทศอะไรนะเมื่อกี้ คือตอนเนี้ยพี่ต้องขอโทษเจ้าของไอดีเขาหนักๆเลยอะ พี่อยากยอมให้เขากระทืบพี่ว่ะ อะไรตีโดอ้วนกูยังหาให้เขาไม่ได้เลย โอเคครับน้องก็ ขอบคุณทุกคนมาก ที่เข้ามาดูกัน ขอโทษด้วยที่มันเกลือฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยมาครับน้องชายพี่ โรนัลโดอ้วน icon บวกห้าหลอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกหนึ่งนาที ขอเถอะว่าให้น้องเขาติดไป กูขอเถอะ กูไม่ผมไม่อยากโดนด่าแล้วให้น้องเขาติดไป ให้น้องเขาติดไป ให้น้องเขาติดไป